ลงมาแต่ไสอะนะ อ๋อ ลงมาแต่เทิงคุณว่ากินนี่ฮะ อ๋อ
โหดจริง
เจ้าขึ้นไปยังอยู่เทิงน่ะ
ๆขึ้นไป น้ำที่จัน
มื้อนี้กะ พาสองแฝดน้อยเพิ่นมา สวนมันอีกแล้วเนาะ สีแปลกๆหูแปลกตาแปลกหน่อยเด้อป้าลุงเอ้ยนะคอนลุกคุกขัวได้มื้อนี้ สบายดีและสวัสดีเด้อ FC กันเบิดสุขทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิแปลกๆหูแปลกตาอีกเล็กน้อย มาอยู่ป่าอยู่หลอนพี่แดกมาคุมให้ มาคุมให้จวดขี้มาจูดขี้เหงื่อ จูดขี้เหงื่อมัน มากับสองแฝดน้อยเพิ่นคือเก่า แล้วก็มาเพิ่มอีกกะคือพ่อเพิ่นมานำมื้อนี้กันเนาะ พ่อเพิ่นออกไปถ่ายคลิป ก็เลยพาสองแฝดน้อยเพิ่นมานำกัน โตตาเอ้ย สวัสดีป้าลุงแน่ เมื่อยวะลูก อ้าวเฮ้ย มาประทานฮอดใส่ก็อยากกินน้ำเลยน้องต้าเพิ่นเนาะ ฉันนั่งถ่าแม่อยู่นี่เด้อแม่เมื่อเอาน้ำมาให้กินก่อนเด้อ โดยเลย โดยไอ้โต้ก็ต้องไปนั่งน้ำกันไปลูกไป
แม่เจ้าน้ำไผ่
แม่สิเมื่อเอาน้ำอยู่เทียงเพื่อได้มาให้จุมเจ้ากินเด้อลูกเด้อ โดย โดย โดยเห็นแม่คือการเพิ่นปริ้นน้ำพอถากก็ได้ลูกเลย โดยแม่เมื่อเอาน้ำมาให้กินก่อนเด้อ ทางพัง เสียงยังห้องอันนี้ อยู่ป่าอยู่รอนก็สิมีเสียงจักกะจันฮ้อนเนาะ ใช่เด้นี่ใช่เด้ เห็นว่าเห็นว่า ไปแล้วบินไปแล้ว อยู่รอบๆไห้เฮาก็ยัง เป็นป่าอยู่เนาะยังถางบ่เบิดนี่ ยังถางบ่เบิดถางเอาสำนี้ก่อนปีนี้ ปีหน้าค่อยเบิกกันมาอีก แถวป่าอยู่น้ำป่า นี่ก็คือเถียงเนาะเถียงที่เฮากำลังสิเฮ็ดไว้ส้นห่ม เวลาเฮามาปลูกมันหรือมาขอดมันเนาะ เฮ็ดเป็นกระต๊อบน้อย ไว้นั่งเช้ามือเช้า พัก เช้าเมื่อย สองแฟนน้อยเพิ่นก็อยู่เพิ่นแหละเนาะ คุ้มกินเหนียวน้ำพ่อ ย่างมาฮอดพ่อแล้วว่าอยากกินน้ำ แม่ก็เลยเมื่อเอาน้ำอยู่เถียงให้ มุกกระมุมมีสองคนเพิ่นบ่ คุมให้เด้อป้าลุงเอ้ย ทางพ่อแฝดน้อยก็ยัง ทางให้คือเก่า อ้าวตาตาตาโตเอ้ยอาน้ำนี่ลูก อาน้ำนี่ลูกอะ
แม่
โดย
อันนี้ ได้ของหมากคือได้
ได้ยังลูก โลอาน้ำนี่นะพังกินนะ
แม่ยังนี่นี่
หมากปิ้น
บักวินนี่
โล กินลูกกิน กินเท่านี้แหละ กินหน่อยแท้ แหมยังข่าวตานะลูก ขี้ดินอิ่มบ่กินน้ำนะ ไอโต้ได้ไอโต้บ่กินบ่
ดับปิ้งแหนมได้เนี่ย
โดย
ปิ้งก็ไม่ทุก
เลาะทั่วแล้วบ่เลาะให้นี่
นั่งตัว
ยังไม่ได้ทั่วบ่ ไปเถอะพาแม่ไปเลาะให้มันทั่วแน่จ้ะ นานๆเพื่อจะได้มาได้ลูกเอ้ยนี่น่ะ
แม่
โดย
เดี๋ยวนี่นะ มาให้ลูกถือมา ได้สองอันดูได้
เนาะ รอบๆสวนก็มีแต่ป่าแต่ร้อน
เห็นไหม ไอ้แกดูจะมี
ทางพ่อแฝดน้อยเพิ่นก็ยังเมียน ไม่เมียนอย่างอยู่เนาะที่เพิ่นบักลงมาน่ะ เมียนกวบมันยังเรียบร้อยมันตายแต่ก็สิจูดอีก อ้าวพากันญาติหยังกันอีกอันนี้ หืม ไปไปไป ไม่ยังนะพากันหาเอายังนะลูก
แม่นี่นะ
โดยไม่ยังอะนะ
หลายหลายซ้ำ
ได้หลายเอามือผากกันชาลุงซีเนี่ยเด้อลูกเด้อ
อันนี้
โดย
กินได้บ่น
ชาลุงก็กินบ่ได้ไผก็กินบ่ได้ลูกมันเป็นแนวกิน
แล้วปิ้งไง <laughs> ปิ้งกระตก
ไปไปย่างไปย่างไปย่างมันทั่วสวนไป
ปิ้งอยู่นี่แม่เปิด ปิ้ง
เบิ่งดมเด้อเบิ่งดมเด้อ
เฮ้ย
อุ้ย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 มันยังมันยัง
ลูกจะเล่านี่
เจอแล้ว
มาพี่น้องมา
บ่ญาติกันเด้อบ่ญาติกันเด้อ เนาะมีแต่เสียงแกกระจังห้องพู
ให้น้อง
แซวแซวอยู่ เนาะ ทางนั้นก็กระมุกกระมุมอยู่ได้ทางนั้นก็ มื้อนี้หาดีทอว่ามันบดพี่น้องเลย คำมันแหลดคือตะเกานะพอแห้ง มื้อนี้มันสีมืดครึ้มครึ้มครึ้มฝนมื้อนี้คือฝนสิตกแน่มื้อนี้ โอ้ยเนาะ บรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงกะสิดีแบบนึง ไม่ได้เห็นอย่างดอกมากับน้ำตูดสองก้นนี่แหละ น้ำก้นสองแฝดน้อยเพิ่นนี่แหละไป เพิ่นก็
แม่
สิสะดวกสบายหน่อยนึงเพราะว่า
แม่เสียมันห้องอีกแล้ว
โดยได้พาเพิ่นพามาพาเพิ่นมาป่าเนาะ
แม่เสียมันห้องอีกแล้ว
แต่เก่าพาอยู่แต่เฮือนแต่หยังมันร้อนมันเอ้า
แม่เสียมันห้องอีกแล้ว
โดยลูก
มันห้องเลย
สองคนนี่ก็บ่ได้คอยไปทางใดดอกอยู่แต่เฮือนแต่เพิ่นเกิดมาก็ยังบ่ได้คอยพาไปดินหันดินนี่ หาก็ได้ไปหันไปนี่เนี่ยค่ะเพิ่นอายุเพิ่นได้3 ปีนี่แหละ
มีคง
ยังได้คอยไปหันไปนี่แน่หน่อยนึง
ไม่ คนกลัว
แต่เก่านั้นอยู่แต่เฮือนแล้วบ่ได้ไปทางใด
เออ
ไปใส่ก็ยากแล้วมัน3 คน ทำไปแบบนี้จะอยากให้แม่อุ้มหมดนี่
ไปอยู่ให้นี่หรอก
แน่นปันกันว่าลูก
ไม่เอาตัวนี้ ไม่ต้อง น้องบ่มีสองอัน ไม่
ไม่
ไม่ อ่ะ เย้ เอายัง ตัวนึงตัวนึง
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเรา
โดย ไปย่างไปปะผู้ย่างไปทางไปผู้
อะไรวะ แม่แม่แม่
โอ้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 คอยได้อลมเด้อลมเด้อ
เฮ้ย
พอได้ไปตามก้นสองแฝดน้อยเพิ่นบ่ได้เห็นหยังหรอก
เฮ้ย
แม่แฝดน้อยกัน
นั่นอย่าเด้อ
หาลูกคุ้มก็ว่าดีเลยเนาะสองคน กำลังดื้อใช่ไหมคะ
เจอแล้วเจอแล้วนี่จ้ะ ฮะ นี่น้องถือไหมมันเปียก โอ้
เดินต่อเดินต่อ
แม่
ฝนที่ตกกันได้นี่ดูเอ้ยว่าไงน่ะป้า มีแต่เสียงแมงจักรจันทร์ห้องเนาะ อยากมีตังค์เด้ไปหาติดจักรจันทร์เบิ่งบ่ ห้องตามกุ้งไม้กุ้งตอกบ่ มีแต่เสียงแมง จักจัน
แม่แม่เสีย อยู่ป้าอะไรแม่
เอ้า เมื่อยแล้วบ่บัดนี้
อยู่ป้าอะไร
พากัน
ของน้อง
พากันนั่งลงได้เมื่อยดินแล้วบัดนี้
สวย
เอ้าลงมาแต่ไสอะนะ อ๋อ ลงมาแต่เทิงคุณว่ากินนี่ฮะ
แม่
อ๋อ
โหดจริงๆ
เจ้าขึ้นไปยังอยู่เทิงน่ะ
ขึ้นไป น้ำที่จัน
โอ้
ขึ้นไปห้องรถว่าจะจับรถบินไปครับ
เลยเลยเลย
โอ้ที่จันก็ได้
จะเอายังอันเอามันกี่จันน่ะ
ว่าจะเอามือจับเอานี่แล้ว
อ๋อ
บ่ได้ครับ
เคยได้ยินเขาว่าเอาตังติดเอาเนาะ
จักแล้ว
เจ้าวัดคือเก่งแท้เอามือจับเอารถเนาะ
ว่าจะมือจับเลยกินนี่ ไล่จับระบบทัน บินกี่จันนะ
เฮ็ดให้เบิ่งใหม่ดูฮะ
โอ้เห็นบ่ได้แล้วบัดนี้ สายฟ้าผ่าผู้ขึ้นเบื้องสูงนึงกินนี่
เนาะขึ้นเทิงผู้ โอ้ยแม่แฝดบัดมาบ่ทันซ้ำเดี๋ยวมากำลังตูดลง
นี่หมดแดงเนี่ย
เลยเลยเลย
เลยลงไว้
มีแต่เสียงแมงกะจันห้องเนาะแซวแซวอยู่
แอน
เจ้ามีตังอยู่บ่
ตัง แบบไหน
เอาอันติดแมงกะจันน่ะแล้ว
มีอยู่
เดี๋ยวข่อยสิมาเอามาติดเด้อ
ตังนะ
แม่น
ตัง
เจ้าสิซื้อบ่เดี๋ยวนี้นะ
ตังนี่
โอ้
ดิจิจันอยู่ว่านี่ตังนี่
จังว่าหันแหละ
2,000พี่น้อง
ย่านแต่มันบ่พออีก2,000นี่
2,000กีบ โอ้ย
ป้ามือเทียงป้าลูกป้า
ไม่นั่งเนี่ย กินหน่อยเนี่ย
โดยอย่างนี้ลูกเอ้ยนะโดย
จาง
ไปตามือเทียงกันลูกป้า อ้าวมือเทียงให้พ่อสิมือกินน้ำไปได้บัดนี้ป้า มือหากินข้าวกินน้ำก่อนไป
กินข้าวกินน้ำใช่
มือกินข้าวกินน้ำอยู่ตูบน้อยพุ่นได้บัดนี้
น้อย
โดยได้ยังมาลิ้นไม้ผู้ไปน้ำยาผู้ไป
บ่
เห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะหญ้าอยู่ผู้
ที่หาหมากนี่นะ
หญ้าอันเก็บไม้อยู่ผู้ ไปน้ำยาไปลูกไป จุเต้าบ่เมื่อบ่ลูก เมื่อ ไปเมื่อกันย่างไปย่างไปทางหญ้าผู้
แม่ไปพวก
โดยไปเทียงเฮาพุ่นน่ะพุ่นน่ะปู่ก็อยู่เทียงพุ่นน่ะปะ
เสียงห้าพวก
โดยปะ
เสียงอะไร
อย่าลิ้นน้ำลายนะ ฝนที่ตกบ่คือดินน้ำลาย
แม่
เดือมๆแน่เนาะมันอยากอันต่อกับตะเวนมันกะ อ้อมเกลือกมันโดดมืดๆ
ว้าว
มันอยากเดือมๆเลยเด้อป้าลุงเอ้ย ไปย่างไปทางหญ้าผู้ไป คนได้นี่จังหน่อยเมื่อได้นี่
หาหมากนี่เลย
ฮะ
หาหมากนี่
หมากอันโมเมนต์น่ากินได้ลูกไปพาพ่อเมื่อกินน้ำไปย่างไปย่างไป โดยไม่ได้กินดอกด้วย
น้องจะแกล้งแค่ตะเบิดนั่งนี่
ไปจังไหนฝนตกได้นี่ ฝนตกแต่ปบมือเถียงมาท่านไหน
อันนี้ตะเบิดอะไรเนี่ยตะเบิดติ๊ดติ๊ดแล้วก็ตั้ง
ติดติดติดเด็กกระตั้ง
ตะเบิดอะไรเนี่ย
เออนะพ่อนะไป มันจะเราไต่คู่มันเนาะ พ่อมันแห้งย่างคู่มันเจินลูกมันแห้งไต หายย่างไปนี่ ลิ้นเต็มที่รถ อะไรมาเลย แต่ก็อยู่ที่เพื่อนแต่ซ่านมื้อนี้ออกมาป่ามาลงเปิดหูเปิดตาสองแผ่นน้อยเพื่อน
เป็นน้อง น้อง ตะเบิดน้องจุดตะเบิด
โดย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 
ปึ้ง น้องจุดตะเบิดได้
โดย
น้องจุดตะเบิด
ว่าสิเอาตังมาติดจักรจันทร์กินนี่เนาะ
น้องจุดตะเบิด
ว่าเอาตังมาแล้วว่าเชียงจักรจันทร์กับมิดไป ไปยังยัง โดย
ว้ามา อู้แค่สี
ใช่
นี่
นั่นคืออะไร
อ่านนั่นไม่ มากกินไม่มี
เจ้าว่ายังดูคือบ่เข้าใจ
นี่
ผู้เสียงจักรจันทร์ห้องแซวแซวอยู่รอนผู้ โดยฮะ
แม่
มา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 
ระเบิด
โดยระเบิดเนาะ
เอาสามอันเด้
แม่เพชรน้อยก็ที่จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อมื้อหน้ามื้อหน้ามาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อันดูเอ้ยกลับลาป้าลุงแน่ บายบายป้าลุงแน่ลูก
บ๊ายบาย
พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ
โอเค
โดย ลาป้าลุงเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่แฝดน้อยเด้อ โดยบายบาย